แต่คุณให้มันชนะทุกยกอะได้ไง
เออ
ถูกป่ะคือแบบ บ้าบออะคือแบบ มึงเอาใจ
นะฮะ
<laughs> เป็นกลางมาตัดสินอะเอาใจเป็นกลางมาตัดสินหน่อยนะ
อาจารย์เออ ถึงต่อให้อ่ะก่อนหน้านี้เนี่ยในมวยโอลิมปิกเนี่ยเอากรรมการจากไอบ้ามา
เออ อ่า อ่า
ซึ่งโดนวิพากษ์วิจารณ์แบบว่าเละเทะ
โอ้ไอ้บ้าไม่ถูกกับเราไงโอ้โหไม่ต้องเอามาหรอกเอา
<laughs> เละเทะตุ้มเป๊ะ กรรมการไอบ้าเนี่ยนักมวยไทยต่อย
มาไงต่อยก็ไม่ขึ้น
เออต่อยก็ไม่ขึ้น
คุณเจอคุณจำซูซี่หมิงได้ไหม
เออ
ทั่วโลกบอกเลยมึงไม่ได้เหรียญได้ไงโอ้โหของเราเนี่ยปุ๊บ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 
มาดัด เออ 208อะสารใครนะ
แพ้เฉย
สารใครนะ
ใครนะ พี่อะไรนะ ไม่ใช่วิจารณ์สิใครนะ
มนัส
ไม่ใช่แม่นะไม่ใช่ใช่จำไม่ได้ใครนะชื่อมันติดอยู่ที่ปากเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้บ้าบอจริงๆอ่ะซูซี่หมิงเนี่ยแบบโอ้โหนะ
บ้าบอกก็แต่ ต่อยซูซี่หมิงเกือบตาย
ตายเลยแหละโอ้ไม่ได้เกือบตายและตอนนั้นอ่ะคะแนนไม่โชว์ไง
ตายเลย เออ
คุณเข้าใจไหม
สเต็ปนี้เลย
คะแนนไม่โชว์ไม่โชว์ระหว่างเกมด้วยไม่โชว์ระหว่างพักด้วย
เออ ออกมา5-0
ออกมาอะไรวะคือแบบ
งงก็แถบ